Power วัด2ตัวนะครับ โดยใช้เครื่อง 2002 Tango นะครับ 2002 Tango ที่เรา ซ่อมไปเมื่อกี้นะครับ อันดับแรกนะครับก็จะใช้ความ กำลังส่งที่ low นะครับกำลังส่งที่ low นะครับกำลังส่งที่ low กำลังส่งเป็น low นะครับ ทีนี้ก็จะกดวัดนะครับ ก็จะกดวัดมาเหมือนเดิมนะครับ โดยใช้เครื่องนี้นะครับ CN 801 ในการทดสอบ กดแล้วครับ 1 2 3 4 5 ทดสอบนะครับ ทดสอบวิทยุนะครับ ค่า SWR จะขึ้นมานิดนึงนะครับ จากนั้นจะเป็นค่า forward นะครับพอดีเครื่องอยู่ใกล้กันนะครับ อาจจะเป็นค่า forward นะครับ ตรงนี้ค่า SWR ค่า forward 1 2 3 กดปึ๊บกดแล้วครับ ค่า SWR จะขึ้นมานิดนึงนะครับ ตัวนี้ค่าวัตต์จะอยู่ที่ประมาณ3วัตต์นะครับนี้ส่ง low นะครับส่ง low ทีนี้มาส่ง medium low นะครับ ส่ง medium low มาดูที่เครื่องวัดสัญญาณเราเช่นเดิมครับ1 2 3 กดปึ๊บเห็นเข็มขึ้นเยอะเลยนะครับ เข็มขึ้นเยอะเลย สิ่งที่เราเห็นก็คือว่าค่า forward หรือว่าค่าวัตต์นะครับ ตัวนี้ตั้งอยู่ที่สูงสุด 20 วัตต์ อันนี้ก็จะเป็น 20 วัตต์ จะเห็นว่า เข็มชี้ที่เลข 6 เพราะฉะนั้น medium low ตอนนี้ก็คือกำลังวัตต์ออกอยู่ที่ 6 วัตต์ ส่วนค่า SWR จะไม่นิ่งนะครับ เพราะว่ามีเหล็กเข้าไปอยู่ใกล้ๆนะครับ ค่า SWR ก็จะอยู่ที่ประมาณ นะครับประมาณ 0.2 นะครับ โดยประมาณ อาจจะเริ่มจาก 0 0.2 0.4 0.6 0.8 1 1.2 1.6 แล้วก็ 2 นะครับ ตามตัวเลขนะครับ ตอนนี้ก็จะประมาณอยู่ที่ 0.2 อันนี้คือกำลังส่งนะครับ ตอนนี้เครื่องวัดเราส่งอยู่ที่ 20 วัตต์นะครับ 20 วัตต์ อันนี้ถ้าปรับมาตรงกลางนะครับจะ 200 วัตต์ ซึ่งถ้าเรามาปรับตรงกลางเราจะอ่านไม่ถูกที่สุดนะครับ ความเที่ยงตรงจะไม่มี เพราะฉะนั้น เราก็ต้องปรับมาที่ 20 วัตต์เพื่อหาความเที่ยงตรงนะครับ ตัวนี้เครื่องนี้วัดได้ถึง 2,000 วัตต์นะครับ ส่วน selector ตัวนี้ก็จะเป็นตัววัดค่า average นะครับ <coughs> จากนั้นนะครับก็จะปรับ มาที่ medium นะครับ medium หรือว่า middle นะครับ มาดูตัวนี้เช่นเดิมนะครับกำลังวัตต์ medium middle ปกติก็จะขึ้นอยู่ที่ 30 วัตต์ พอขึ้น 30 วัตต์เขาจะเกินนะครับเขาจะเกินเพราะว่าตัวนี้แค่ 20 วัตต์เอาลองกดก็ได้ปึ๊บ ปึ๊บไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้น 20 วัตต์นี่วัดได้ กดแล้วนะครับ เครื่องตัวนี้กำลังวัตต์ก็จะอยู่ประมาณเลข 14 เลข 15 นะครับ ประมาณ 14 กว่าๆออกประมาณ 14 วัตต์กว่าๆหรือว่า 15 วัตต์กว่าๆส่วนค่า SWR นะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 0.6 0.7 ไม่ถึง 0.8 นะครับ ประมาณ 0.78 นะครับ ค่า SWR เวลาอ่านก็จะเป็น 0.78 ต่อ 1 นะครับ อันนี้ก็คือเป็นการวัดค่า power แล้วก็ค่า SWR นะครับ Standing Wave Ratio แล้วก็ค่ากำลังนะครับ ของเครื่องรับส่งวิทยุสื่อสารนะครับ การต่อสัญญาณในเครื่องนี้นะครับก็จะต่อที่ออกสายอากาศมาเข้าที่ด้านหลังของเครื่องวัด ซึ่งจะเป็นออกจากเครื่องส่งเป็น Input Output จากเครื่องส่งก็จะมา Input ที่เครื่องวัดสัญญาณ จาก Input ที่เข้ามาในเครื่องรับสัญญาณแล้วก็จะมา Output ออกไปหา antenna ก็คือสายอากาศ สายอากาศในที่นี้ผมใช้ dummy load นะครับ ผมใช้ dummy load ในการวัดเพื่อที่จะได้ค่าที่แม่นยำถูกต้องที่สุดนะครับ คลิปการหาค่า power แล้วก็ SWR ก็ขอจบเพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ